เอ้าพูดไทยได้ด้วยเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
ได้
เอาพูดไทยได้เหรอครับ
สิได้
พูดไทยได้สิพี่วามจำน้องไม่ได้หรอ
เอ้า ปะโถ
ตายแล้วตายแล้ว
น้องโอนี่เอง
น้องโอน้องโอ
พี่โอนาริของเรา
ไม่ใช่
ทำไม
อึ้ง
ดู
ดูเปลี่ยนไปเหรอ
เลย นี่คือ
ฮะ
มานี่หลับหูหลับตามาเลยตามกลิ่นมาอย่างเดียวเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
ตามกลิ่นใช่ไหมค่ะ
กลิ่นชาที่ชื่อว่าทีมิกซ์เนี่ยเขาบอกว่าหอมหวนชวนดมมากเลยแล้วพอเดินเข้ามานี่
ค่ะ โอ้โหแต่เอางี้ถามก่อนหอมจริงไหมหอมจริงไหม โอ้โหเอางี้
คือ
นะอย่างนี้เลยอ่ะ
หอมจนรู้สึกว่า
ขออนุญาตนะคะ
มากอ่ะ
ขออนุญาตค่ะ
อ๋
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
อ
ครับ
จะมาชวนดื่มชาการเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่มีอะไร
ไม่เอาอ่ะเปลี่ยนแก้วเผื่อใส่อะไรไว้
ทำไมเนี่ย
วางยาว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่ก็เกิดแก้วนี้เกิดจะหอมหวาน
เห็นไหมเขาดื่มแล้ว
โอ้โหเป็นไง เอาถามความรู้สึกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ความรู้สึกของพิธีกรก่อนดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
นิยามค่ำคืนแล้วสบายๆชื่นใจไหมชื่นใจนะ
อุ๊ยทำไมมันชื่นใจจังเลยอ่ะ รู้สึกแบบว่าโอ
มันชื่นใจมันคล่อง
้
คล่องคลอด้วย
คอแล้วมันหอมขึ้นจมูกอ่ะเวลาดื่มเข้าไปมันขึ้นจมูกอะเคยมีความรู้สึกนี้ไหม
เคยค่ะเคยถึงต้องเนี่ยเรียนวิธีการ <laughs> จริงๆแล้วการที่เราทำให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการล้างด้วยล้างชาเสร็จแล้วเนี่ยใน
โอ้
อืม
การควบคุมอุณหภูมิด้วย
อ่าฮะ
ให้ใบชาเนี่ยนะคะมีความหอมมากยิ่งขึ้นแต่เขาเราจะบอกนะคะว่าอันนี้เนี่ยรูปแบบของชาเฉยๆที่พี่วามแล้วน้องปัวดื่มไปเนี่ยนะคะเป็นสมุนไพร
อ่า วันนี้กลับบ้านไปนอนหลับได้แน่นอน
เป็นสมุนไพรค่ะเรากำลังจะบอกว่า
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
สมุนไพรเดี๋ยวนี้ดื่มง่ายมาก
นั่นสิ เดี๋ยวพี่โอจะถามอยู่พอดีเลยว่าถ้าดื่มชาอย่างช่วงดึกบางคนบอกว่าดื่มแล้วนอนไม่หลับเพราะมีคาเฟอีน
ค่ะ ค่ะ นอนไม่หลับ ค่ะ
อย่าง
อันนี้ไม่ใช่ชาอันนี้เป็นสมุนไพรแต่
ไม่ใช่ชา
คือเราเรียกว่าชาในรูปแบบของชาคือวิ่ธีการชงอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยแม้กระทั่งการอยู่ในซองของเขาเนี่ยนะ
ว่าในรูปแบบของชาใช ค่ะ ใช่ คือเป็นซองอย่างนี้ไงคือเราจะบอกว่าเอ้ยมันก็เลยลักษณะว่าเอ้ยเป็น
อืม
อ๋อ
ชาแต่จริงๆแล้วข้างในเนี้ยเนี่ยคือสมุนไพรล้วนๆต้องบอกนะคะว่ามันมี
เอา เอาละดูดูดูเออ
ทั่วโลกเลยดีกว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะที่อังกฤษเนี่ยเขาดื่มหลังอาหารแล้วก็ในชนชั้นสูงเป็นประเพณีของเขามาเลย
ครับ อืม อ่าฮะ
นะคะส่วนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของยาและเวชภัณฑ์เลยนะคะคือช่วยเติมเต็มให้ชีวิตเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็
อื ม
เกอิ
ค่ะ
บรรเทา
ชาเลยเกอิชาเลย
อาการเมาบางอาการแบบว่าผะอืดผะอมเหน็บชาต่างๆอันนี้ที่ญี่ปุ่นเขาดื่มกันมานานมากแล้วส่วนที่ประเทศจีนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรารู้กันอยู่แล้วเนี่ยคือมันเป็น
อืม อ่าฮะ ครับ ครับ โอ้อันนี้ ดื่มเป็นวัฒนธรรมเลย
สัญลักษณ์คือ มันเหมือนกับการเนี่ยยื่นให้เนี่ยต้องดื่มมัน
ครับ
อื
เป็นแบบว่าเหมือนการ
อืม
ม
เป็นแลกไมตรีการ welcome ของเขา
welcome อะไรอย่างงี้ อือหือ
ทีนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยดื่มกันอยู่แล้วแต่ยัง
อืม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันดื่มเพื่ออะไรวันนี้อยากให้ดื่มเพื่อสุขภาพ
อ่าฮะ
อ
อืมฮึ
กำลังมาชวนเพื่อให้ดื่มเพื่อสุขภาพเพราะอะไร
ืม
ครับ
ต้องบอกนะคะว่าหลายคนเนี่ยพออายุ20โอ้ยตายแล้วจะ30แล้วฉันไม่อยากถึง30เลย
อ้าวทำไมโอ้ก็
จะ 40แล้วฉันไม่อยากถึง40เลย
แล้วมันก็เลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องถึงอยู่ดี
เพราะในช่วงวัยเด็กเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบภายใน
อ่า
อ
ร่างกายทั้งหมดื
อืม
ม
นะคะมันยังสะอาดมันเหมือนจุดเริ่มต้น
ครับ
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นสายตา
อืม
ใบหน้าก็ดีหรือว่าผิวพรรณ
อ่า
ต้องบอกนะคะพออายุมากขึ้นทำไมผิวเราแก่ทำไมสายตาจะต้องเอียงสายตาต้อง
อืม
วิโดนอ่ะ
ได้ยาวสายตาต้องสั้น
ใช่
อ่า
เพราะอะไร
ใช่เออนั่นไงคือคำถาม
เพราะอายุที่มากขึ้นหรอจริงหรอไม่ใช่จริงๆอายุที่มากขึ้นแต่เรา
อืม
อืม
สามารถทำให้ร่างกายข้างในเราเด็กได้
ค่ะ
ก็คนแก่อายุเยอะๆ 100 200 120 110 120 ปียังไม่เป็นโรคอะไรก็มี
จริงเหรอ
ใช่ไงเพราะเขาดูแลระบบภายในร่างกายให้ดี
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนญี่ปุ่นคนจีนนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเลือกไงไม่ว่าจะอาหารการกินเห็นไหมคะ
เออ ใช่
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยเลือกได้ไหมโอ้ยวันนี้ปาร์ตี้หน่อยสิเฮ้ยบุฟเฟ่ต์ปะ
ยากนะ ยากมากเลย ก็ชวนกันอย่างนี้ทุกที
อย่างเงี้ย ใช่
เออ
แหละ
ไหมบัว
ไปปิ้งย่างกันทุก
เออ
อย่างนี้ไง
วัน
ชวนกันทุกทีอ่ะ
แล้วสิ่งอะไรที่เข้าไปในร่างกายถามว่าประโยชน์มีไหมมันก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
โทษเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างก็คือมันของไหม้ก็สะสมใน
อืม ครับ
อืม
ร่างกายทีนี้การสะสมแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะเวลาที่คุณหน้าเหี่ยวหน้าแก่เนี่ยคุณเลือกอะไร
อืม อืม
อืม
คุณก็ไปฉีดเพื่อให้ผิวพรรณเราเต่งตึงขึ้น
ไปใช้ทางเขาเรียกหลายทางอ่ะทางลัดอ่ะอืม
อ่ะอันนี้ทางลัด ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะแต่ว่ามันคือปลายเหตุนะ
ครับ ใช่
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอาการอ่อนเพลียสังเกตว่าเราตื่นมาทำไมร่างกายเราไม่กระฉับกระเฉงเหมือนสมัยก่อน ทั้งๆที่เรานอนเยอะเป็นไหมคะ
เออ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 เป็น
โอ้ยิ่งนอนยิ่งอยากนอนต่อ
ถามตัวเองนะคะว่าเป็นไหม
เป็น
อืมเป็น
ถ้าเป็น
นอนได้ทั้งวันน่ะวันเนี้ย
เป็น
เราเลือกจากอะไรเราเลือกทานอาหารเสริม
เพลียทั้งวันอ่ะ อ่า
เข้าไปช่วยเราหน่อยนะถามว่าอาหารเสริมดีไหมดีค่ะแต่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อ้วนง่ายสมัย
อืม
อืม
ก่อนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
อืม
เฮ้ยมันเกี่ยวไหมว่าอายุที่มากขึ้นเลยทำให้
อุ๊ยจริงอ่ะ
เออ
ฉันอ้วนง่าย
อืม
ไม่เกี่ยวนะคะ
ก็อ้าวก็เขาก็บอกว่ามันใช่แต่จริงๆไม่เกี่ยว
จริงๆแล้วมันคือส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหลักๆของร่างกายคือระบบภายในร่างกาย
อืม
วันนี้จะทำยังไงจะควักหัวใจควักม้ามควัก
อืม
ตับมาทำความสะอาดได้ไหม
ไม่ได้แล้วโอ้
ไม่ได้
โอ้
มันไม่ใช่เป็นศรีธนญชัยนะจะเป็นทำอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณเลือก T-Mix ไม่ผิดหวัง
โอ้ ครับ
ค่ะ
แต่เรากำลังจะบอกว่ามันควรมีเหตุและผลของมันมีเหตุและผลในการเลือกเพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะดึงม้ามดึง
อืม ค่ะ
อืม
ตับดึงหัวใจมาทำความสะอาดได้แต่น้องโอกำลังจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณใช้
อืม อืม
T-Mix เข้าไปทำความสะอาดล่ะ
ค่ะ
อืม
แค่ในแต่ละวันในการดื่มแบบเนี้ย
มันได้ยังไงพี่โอคือ
ครับ
อ่ะ
อยากรู้อะว่าข้างในสมุนไพรมีอะไรบ้างเออ
ได้ค่ะ จุดเด่นของเขานะคะคืออย่างที่บอกไปว่าไม่มีใบชาเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นไม่มีผลต่อการย่อยอาหารบอกคนบอกกินชาแล้วแบบท้องผูก
นอนไม่หลับอะไรอย่าง
เออ
อันนี้ไม่ต้องกลัว
ไม่
งี้ไม่ต้อง
นอน
เกี่ยว
กลัว
ไม่หลับไม่ต้องกลัวการ
อือฮึ
อ่าฮะ
สะสมไม่มีมีแต่สะสมสิ่งที่ดี
ค่ะ
อ
เพราะในแต่ละแก้วที่เราดื่มเข้าไปมันเป็นการชะล้างสิ่งสกปรกสังเกตว่าเวลาเราทานของมันสังเกตนะหรือว่าทานเค้กก็ตามเวลาเราไปร้านเราจะต้องสั่งชาร้อน
ืม อืม ฮะ อืม
ใช่เพราะมันเลี่ยนไงเราก็อยากให้มัน
เพราะอะไร อ่ะ
มันเลี่ยนเหรอ
ล้างอะไรอย่างเงี้ยออกไปอ่ะ
มันเลี่ยนใช่ไหมเพราะฉะนั้นในแต่ละ
เออ
อืม
วันเนี่ยที่คุณทานอะไรที่มันน้ำตาลเข้าไปไขมันเข้าไปแล้วดื่มชาทีมิกซ์แทนน้ำเปล่า
ครับ อืม
เท่านี้อ่ะคุณผู้ชมสังเกตได้ภายใน7วันว่าระบบภายในร่างกายของคุณดีขึ้นหรือเปล่าเช่น
มันช่วยอะไรได้ อืม
การนอนตื่นมารู้สึกว่าสดชื่นขึ้น
ปิ๊ง
อืม
กระฉับกระเฉงขึ้น
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยนะคะ
มันมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอน
มันมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะอะไร
ครับ
ยิ่งตอนเมื่อสักครู่บอกว่าเรื่องตับเนี่ยนะคะถ้าคนที่ตับไม่ดีตับอ่อนไม่ดีส่งผลอะไรในเรื่องของระบบน้ำตาล
อืม ฮะ อื
ถ้าน้ำตาล
ม
สูงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
นี่ไงมีแอบเติมแล้วมีแอบ
นั่นคือเกิดแอบเติม
ไม่
เติมเลย
ได้
พอยิ่งฟังไปนี่ยิ่งไม่ไหวแล้ว
พอฟังคุณสมบัติ
อยากจะสุขภาพดีใช่ไหม
เดี๋ยว
อยากสิ
พอน้ำตาลเยอะ
ช่วงนี้ทำงานเยอะจะตาย
เอากินได้
เออ
น้ำตาลเยอะเป็นยังไงน้ำตาล
นะฮะ
ค่ะ
เยอะก็คือทำให้เราเป็นเบาหวาน
อืม
แล้วทีนี้หมดแล้ว
ค่ะ
หมดแล้ว
แอบกินหมดเลย
อ้าวพี่วาม
ขอโทษ
แล้วทีนี้
ยังไงเอ้ย
ที
ผู้ป่วยเบาหวานมี
นี่แป๊บเดียวทานหมดเลยอ่ะ
เอาเติมได้
แล้วเติมได้สิเติมทั้งวันอย่างนี้แหละ
มันเติมได้กี่รอบพี่โอ
เหรอ
นี่คุณผู้ชมดูภาพ
อ่า
พี่วาย
ว้าย
อุ้ยเบาหวาน
โอ้โหนี่
คุณผู้
อย่างนี้
กินแบบ
ชมคะ
ผ่า
หนักแล้วนะ
ตัดทิ้งเลยนะเนี่ย
เข้าใจว่าต้องตัดทิ้งใช่ไหม
ใช่
โอ้
คุณหมอบอกคนนี้เลยนะคะว่าต้องตัดทิ้ง
ว้าย
ว้าย
แต่ท่านนี้ค่ะนี่เป็นความสัตย์จริงนะคะกล้าสาบานต้องบอกนะคะว่า
เออ อืมอืม
ท่านนี้เนี่ยหมดหนทางแล้ววันนี้เราไม่ต้องรอให้เราต้องตัดขาทิ้ง
อ่าฮะ
อ
ครับ
แต่ท่านืนี้นะคะที่เป็นคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลคุณ
ม
อ่า
หมอบอกต้องตัดขาทิ้งค่ะแต่เขาดื่มชาทีมิกซ์ไปแค่7วัน
เกิดอะไรขึ้น7 วัน
เขาออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ
โอ้ย
แล้วแผลอะ
ขาที่แห้งเลยค่ะ
เอ้ย
มันแห้งได้เลย
แล้วมัน
จากที่กำลังจะต้องตัดอ่ะ
เดี๋ยว ชาไม่ใช่ยานะ
นี่ขนลุก Amazing
ชานี่ไม่ใช่ยานะ
นี่เรื่องจริง
เออก็
อืม
พูดแล้วขนลุกจริงๆเพราะว่าได้สัมภาษณ์เขาแล้วรู้สึกว่า
นั่นน่ะดิ ฮะ
เฮ้ยมัน Amazing จนจะต้องบอกต่อ
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราเมคขึ้นมา
กลไกของมันทำไมมันดีอย่างนั้นอ่ะ
แต่มันเป็นเรื่องจริง กลไกของมันเป็นอย่างนี้ค่ะในงานวิจัยต้องบอกนะคะว่าตอนนี้เรากล้าการันตีว่าถ้ามีดีกว่าเราเราเลิกผลิต
อืม อืม เออ
โอ้โหแปลว่า
เอา
เราเลิก
ต้องดีที่สุด
เอาเอา
ผลิต
แล้วแปลว่าเขาต้อง
เอาละ
เราเลิกผลิต
ดีมาก
กล้าท้านะ
เพราะอะไรกล้าท้าค่ะ
อืม
อ่าฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมระหว่างนี้คนที่เป็นเบาหวานนะคะคุณสามารถตรวจได้ในทุกๆวันเลย
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าปกติแล้วเราต้องมีใบจากคุณหมอถูกไหมปัว
อ่าใช่ใช่
ใช
ทีนี้ภายใน7วันคุณกลับไปที่โรงพยาบาลได้เลย
่
อืม
ถ้ามันไม่ดีขึ้นคุณไม่ต้องซื้อต่อแถมมาเกลี้ยงหน้าได้เลย
เออ
ทีมิกซ์นะ ต้องทีมิกซ์นะ
โอ้มาท้ากันอย่างนี้
อ่าไม่ใช่
เฉพาะ
เลย
เอาก็ไม่ใช่เอาทุเรียนมานะไม่ใช่
ทีมิกซ์นะ ไม่ใช่ไปซื้อยี่ห้ออื่นแล้วไม่ใช่แล้วมาบอกว่าทีมิกซ์ไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
แล้วทีนี้ค่ะความมหัศจรรย์ของทีมิกซ์คืออะไรคืออย่างนี้คนป่วยเนี่ยนะคะนอกเหนือจากการที่ไม่อยากให้เป็นแผลถ้าเป็นแผล
เออ
อืม
เขาจะเป็นแผลเน่า
อ่า
ค่ะ
ถ้าเบาหวานขึ้นตาเขาจะต้องตาบอด
ใช่
วันนี้คุณยังไม่มีคนป่วยที่อยู่ใกล้คุณคุณยังไม่รู้หรอกแต่
อืม
อืม
ถ้าวันหนึ่งที่เป็นคนที่คุณรักล่ะเป็นญาติพี่น้องที่คุณรู้สึกว่ารักแม่ทำไมต้องรอให้เป็นทางเลือกสุดท้าย
อืมฮึ
ในการเลือกหลายคนนะคะลองทุกวิถีทางแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสมุนไพรฉันขอเป็นทางเลือกสุดท้าย
ครับ อืม อ่าฮะ
วันนี้เราอยากจะเปลี่ยนคำนั้นให้เป็นทางเลือกอันแรกได้ไหม
เออ
เพราะอะไรอ่ะเพราะมันดีอ่ะแต่คุณดันไปเลือกสุดท้ายเพราะคุณลองวิธีอื่นแล้วหรอแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่คือจริงๆมันควบคู่กันไปได้ไหมอ่ะ
นะ ได้เลย
คือสมมุติว่าก็รักษาทางแพทย์ไปอ้าวแต่กินชาไปด้วย
แล้ววันหนึ่งอ่ะคุณจะกลับมาแล้วต้องคุณก็โทรมาเบอร์เดิม
อืม
เออ
022635959 คุณจะโทรมาขอบคุณบอกว่ายาฉันเนี่ยทานน้อยลง
อืม
ยาฉันเนี่ยทานน้อยลงไม่พอแผลที่ฉันเป็นแห้งขึ้นและตอนนี้สุขภาพฉันดีมากเพราะคุณได้ทานอาหารที่คุณรัก
ครับ อืม
ปกติแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเขาจะให้ควบคุมอาหารไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามการควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยมันดูง่าย
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่การควบคุมอาหารไปด้วยยังไงทุกยี่ห้อมันทำได้หมด
อืม อืม
แต่ว่าทีมนี้กำลังจะบอกว่าวันเนี้ยคุณไม่ต้องควบคุมอาหาร
อ่า
แค่ทานควบคู่
ไม่ต้องควบคุม
ไม่ต้องเลย
ไปด้วย
เรากล้าท้าคุณไม่ต้องควบคุม
คือปกติโอ้เบาหวานนี่หนักเรื่อง
อืม
โอ๊ย
อาหารก็ต้องควบคุมเรื่องออกกำลัง
ค่ะ อืม
ข้าวได้ช้อนเดียว
กายก็ต้องออกไม่งั้นไม่ได้นะไม่งั้นไม่รอด
ข้าวได้ช้อนเดียวเบาหวานขึ้นน้ำตาลขึ้น
โอ้
อันนี้ไม่ต้องนะคุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกลับมา
ไม่ได้ไม่ได้ อ่าฮะ
เราพูดอย่างนี้นะคะในนี้มีอะไรหลายคนคงอยากรู้ละ
ใช่
หนึ่งนะคะใบหม่อนค่ะใบหม่อนเนี่ยนะคะแพทย์จีนนะคะบอกเลยว่าเป็นที่นิยมมากแล้วก็เอามาปรุงยาเพื่อลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลลดความดันนี่คือประโยชน์ของเขาก่อนนะคะ
อืม
อืม
สองเจียวกุหลานหลายคนได้ยินมาโอ้ยเจียวกุหลานฉันเห็นเยอะเลยมีอยู่ในส่วนประกอบเต็มไปหมดเพราะมันดีค่ะเราก็นำมาใส่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ได้ยินบ่อยอืม
ถ้าดีก็ต้องเอามาก็ถูกแล้ว
เพราะว่า ถูกเพราะมันคล้ายโสมนะคะแล้วก็มันแต่ว่า
นะฮะ ครับ
อืม
ประสิทธิภาพคือมากกว่าโสม27 เท่า
อือหื
โอ้โห
บำรุงเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์
อ
ฮะ
ไม่ใช่ให้กับผิวพรรณนะให้กับเซลล์
ครับ
อืม
หมายความว่าถ้าวันนี้เซลล์แข็งแรงทุกส่วนในร่างกายแข็งแรงหมดค่ะ
สุดยอด
เสร็จแล้วนะคะเพิ่มประสิทธิภาพการสั่งงานของสมองหลายคน
อืมฮึ
ค่ะ
บอกทำงานเฉื่อยชาลงนะคะวันนี้คุณทานแค่เจียวกุหลานพอไหมไม่
อืม
อืม
พอนะเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่า
มีอีก
ไม่แต่อันนี้สองอย่างนี้ก็สุดยอดของเขาแล้วนะ
ทำไม สุดยอดไหมแต่
อืม
สุดใบหม่อนกับเจียวกู้หลานนะ
ไม่ได้ค่ะพี่วาม ไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะสมุนไพรเนี่ยต้องรวมกันถึงจะประสิทธิภาพ 100%
อ๋อเหมือนสูตรยาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสูตรชาเออเอาเอากับเขาสิเออ
ถูกต้อง ใช่แต่ทีนี้นะคะต้องมีชะเอมเทศเพราะอะไรเพราะว่าไปรักษาการอักเสบการอักเสบก็คือตอนนี้ทีนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเป็นเบาหวานก็ในเรื่องของแผลนะคะไปสมานแผลนั่นเองแล้วก็อาการแพ้ต่างๆรักษาอาการปัสสาวะคือบางคนเนี่ยกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะต้องทาน
อืม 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 อืม
อืม
ยาหรือแม้แต่การบำรุงร่างกายชะเอมเทศช่วยได้
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะเห็ดหลินจือเห็ดหลินจือเนี่ยต้องบอกนะคะว่า
โอ้โหอันนี้ มันสุดยอดของเห็ดอยู่แล้วล่ะ
ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเมื่อไหร่ก็ตามที่เม็ดเลือดขาวทำงานได้ตามปกติ
โอ้โห ครับ
มันจะสามารถต่อต้านในเรื่องของมะเร็ง
อื
อ
นะคะแล้วก็
ืม
ม
สร้างในเรื่องของการหลายคนบอกว่ามีลดความดันได้ด้วยนะคะแล้วก็ไขมันแล้วก็น้ำตาลในเลือดด้วยที่สำคัญเนี่ยสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ โอ้โห
นี่แหละก็ไม่ป่วย
อ่ะ
ครบมากเลย
เป็นโรคไงจริงๆแล้วพ่อผมอ่ะกินน้ำเห็ดหลินจืออย่างเดียวนะเรื่องของเบาหวานพ่อเป็นเบาหวานนะดีขึ้นแต่วันนี้บอกว่าทั้งชะเอมเทศ
เป็นไง เห็นไหม และดีขึ้นด้วย ดีขึ้นไหม ดีขึ้น แล้วบอกคุณพ่อนะเอาอันนี้ไปเลยทีมิกพี่
ทั้งเจียวกู้หลานทั้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรื่องจริงเพราะว่าหนูเนี่ยได้สัมภาษณ์กับเจ้าของแล้ววิจัยอันนี้นะคะ5
ฮะ ครับ
ปี
อ
อืม
5 ปีตอนแรก3
ืม
ปีแรกกำลังจะวางจำหน่ายแล้วเขาบอกวางไม่ได้เพราะคนป่วยบอกว่าถ้าแค่ควบคุมน้ำตาลเนี่ยเขาก็ยังต้องมาควบคุมอาหารอีก
อ่าฮะ อืม ยังไม่ครบยังไม่ครบ
อืม
เออ
ขอกินอาหารด้วยได้ไหมอ่ะเขากลับไปวิจัย2
อ๋อ
ปีค่ะวันนี้ถ้าคุณอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
อยากจะเป็นคนป่วยที่สุขภาพแข็งแรงแล้วกัน
อืม
ครับ
วันนี้เราห้ามเรื่องป่วยไม่ได้แต่
อ่าฮะ
ค่ะ
ทำยังไงให้เราอยู่กับโรคที่เราป่วยอยู่อย่างมีความสุขไม่ต้องอดอาหารอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะคุณโทรไปค่ะที่หมายเลข
อืม
02 263 5959 นะคะ
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 02 263 5959 ต้องบอกนะคะ
แล้ววันนี้ราคาเป็นยังไง
ราคานะคะ1กล่องเนี่ยมี 30 ซองจากปกติ
ครับ
1,500 บาทนะคะวันนี้เนี่ยซื้อ
อืม
2 กล่องเราลดไปเลยในรายการของพี่วานและน้องปัวนะ
ครับ
ค่ะ
คะวันนี้มาครั้งแรกเหลือ 2,500 พอแต่ส่ง
ให้เท่าไหร่อ่ะให้เท่าไหร่
สอง
2,500
ฟรีทั่วประเทศ
กล่องเนี่ยนะ
2,500 พอ
โอ้โห
ลดเยอะไปหรือเปล่า
เอาไปเลย ไม่เป็นไรเราอยากให้คนไทยสุขภาพดี
ไม่ของดีราคาถูกมีนะ
ให้ไปเถอะให้ไปเถอะจริงๆนะคะให้ไปเลยค่ะจริงๆแล้วยังมี
ให้ไปเลยนะ อ้าวล่ะ
feedback เยอะมากเดี๋ยวมีโอกาสต่อไปเราจะมาพอดีเวลา
ค่ะ
ครับ
หมด
โอ้
ตายแล้วเสียดายจังเลย
จริงๆวันนี้คนรู้จักทีมิกซ์เนี่ยหลากหลายที่ทั้งการออกบูธทั้งงานแสดงสินค้าอะไรต่างๆเยอะมาก
โอ้ เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ฉะนั้นวันหน้าเดี๋ยวนำเอาเรื่องนี้มาบอกกับคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมอยากจะรู้นะฮะ
นี่ไงนี่ไงมีภาพนิดหน่อยอันนี้ภาพนิดหน่อยคือเราไปตั้งบูธปุ๊บโหคนไป
อ่านี่ที่ไปออกมา
อ่า
ซื้อที่บูธเยอะมาก
ครับ
แล้วซื้อราคานี้นะคะเราไม่มีส่วนลดเพราะว่าเรามาออกรายการเราอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เปิดใจและรู้จักทีมิกซ์อยู่ในบ้านของคุณเท่านั้นเองนะ
อืม ครับ โอ้โห
ค่ะ
เอาแล้ววันนี้หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
คะค่ะ
022635959 ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์ทีมิกซ์เนี่ยชาสมุนไพรเนี่ยโทรศัพท์เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเวลาหมดลงแล้วกระซิบว่า
ค่ะ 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 จ้ะ แอบกระซิบลดความอ้วน แอบกระซิบลดความอ้วนได้ด้วยสังเกตไหม
ลดความอ้วน
ไม่แล้ว
ว่างอ
อ้าว
ถ้าเราแบบไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเงี้ยทานสุขภาพเรื่อยๆได้ไหม
สังเกตไหมงอ ไม่เจ็บปวดสุขภาพดีผิวพรรณจะดีดี
ก็นี่ไง
คือฟังแล้วแบบอยากทานมาก
นาลิเนี่ยนาลิเนี่ย
ดูดิเหงื่อ ไม่
เออ
เขา
ลดความอ้วน
นั่นไง
ผอมเพรียวขนาดนี้
ได้ด้วย
รอเอ้ย
ลดความอ้วนได้ด้วยอันนี้เป็นกระซิบอันกระซิบ
ไม่น่าผอมตลอด
ไม่รู้
คือเรา
การ
กระซิบให้กับคุณผู้ชมนะ
จะสุขภาพดีแล้วกันสุขภาพดีเอาคิดง่ายๆ
โอเค
ครับ
ถ้าคุณอยากจะสุขภาพดีเซลล์แข็งแรงทุกอย่างในร่างกายแข็งแรงกลับมาเด็กอีกครั้งคุณเลือกทีมิกไม่ผิดหวังอ่ะเข้าไป
022635959 นะครับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
คุณโอด้วยแล้วก็ทีมิกซ์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนนะครับรายการที่นี่เมืองไทยครับ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และจากสถิติผู้ป่วยนะคะโรคเบาหวานที่มีเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะแสดงให้เห็นสุขภาพของคนไทยนะคะที่แย่ลงนะคะไม่ว่าจะเรื่องในการใช้ชีวิตหรือแม้แต่การรับประทานอาหารที่เหมือนคนที่มีสุขภาพปกติแต่ทีนี้ค่ะในเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ยนะคะเราจะทราบดีนะคะว่ามันคือระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลายาวนานนะคะไม่ว่าเราจะควบคุมในเรื่องของอาหารก็ตามนะคะแต่เราค่ะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้แน่นอนและถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่กังวลในเรื่องของโรคเบาหวานค่ะคุณทราบไหมคะว่าการดื่มชาสมุนไพรนะคะสามารถดูแลสุขภาพของคุณทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นได้ค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามีประสบการณ์ดีๆค่ะจากคนที่ดื่มชาสมุนไพรของทีมิกซ์แล้วจะมาเล่ากันนะคะว่าดีขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ก็ทีแรกก็อยู่โรงพยาบาล อยู่ได้5 วัน หมอก็กรีดขาหมดแล้ว หมอก็จะสั่งตัดขา ป้าก็บอกว่าหมอให้เพิ่งตัดได้ไหม ขอดูเวลาไปก่อนพอดีพี่สาวอายาตัวเนี้ยชามิกมาให้ลูกสาวชงทุกวันเลย7 วันน่ะแผลมันเริ่มยุบลงอ่ะแผลแห้ง แล้วมันดีขึ้นหนองเหลืองแล้วไม่มีเลยแห้งไปเลยอ่ะจนหมอเข้ามาเขาบอกแผลดีขึ้นนะแล้วขาเขอเขาไม่สั่งตัดแล้วอะไรแล้วจิตใจมันก็ดีขึ้นแล้วเนาะ พอได้กินชาตัวเนี้ยตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบปกติไม่กังวลอะไรแล้วเงี้ยก็เปรียบเหมือนเบื้องอะไรอ่ะ เหมือนเทวดาเกิดมาตายแล้วเกิดใหม่เงี้ย มันดีมากๆเลยอ่ะ
และนั่นคือเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่เลือกดื่มชาทีมิกซ์เป็นประจำนั่นเองค่ะแสดงถึงความมั่นใจและความเชื่อมั่นได้ว่าสุขภาพดีอยู่ที่คุณเลือกดื่ม You are what you drink ค่ะ
ชาสมุนไพรทีมิกซ์1กล่องบรรจุ 30 ซอง ราคา 1,500 บาท พิเศษสำหรับวันนี้เฉพาะ 30 สายแรก ซื้อ 2 กล่อง ราคาเพียง 2,500 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และยินดีรับบัตรเครดิต โทร 02 263 5959 02 263 5959